บินเป็นแค่สามสแต็กนะ
ได้หมดได้หมดถือแต่ว่าฟิน ถ้าสดชื่น
นี่นี่คนที่เล่นสิบ บิน
เดี๋ยวจะไปยืนตายให้ซิปได้อม จนเหนื่อยเลยใครดู
โยนดีดู
ส้ม แม่ไม่โดนดอก
โอ้
พี่เมย์ไหวเป้าหนูกำลังไป
ไม่ไหวนะ เปิดบัตรด้วยซิป อีกนิดนึง เออ เออ
You have defeated an enemy.
น้องอุตส่าห์เดินมา
You have been defeated. An enemy
เดี๋ยวพี่จะโดนไล่ฆ่าทั้งเกม
เออใส่ เฮียแทออกหน่อย เออเออเออ เออ มาอีต้อยมา เอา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 
Ally has been defeated.
นี่ไงถ้าทำช็อตนี้คือได้เลยอะ
You have defeated an enemy.
นี่เดี๋ยว ปิดเดี๋ยวนะ
ส้มส้มแท็กกลางแล้วขึ้นมาก็ได้นะ ส้มไม่ได้เวฟอะ
ไม่เจอ
น่าจะเอาแดงอยู่มั้งพี่
คนสาม
เฮ้ยส้มโดน
เฮ้ย เมื่อพี่เมย์บอกว่าให้อยู่ จังในการโยน ย่อย เจอเลยเจอ เนี่ย
เออเออสติ๊กเลย
An enemy has been defeated.
พี่เอลซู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 โอ้โหหลานไม่
An enemy has been defeated.
โอ้โหน่าภูมิใจมากส้ม
น้องที่น่ารัก ใช่
ระวัง
ใช่ ใช่ ใช่ช็อตโยน
พี่
อ้าวอ้าว
An enemy has been
พี่พี่ พี่
เอาเลยดิ
defeated.
เลย
An ally has been defeated.
ไม่พี่พี่พี่
นี่ไงทุกค
Executed.
น
อะไรกันครับเนี่ยนาคอนโคตรน่าอายอ่ะ
Mina has killed everyone that messed with me!
โดนหนูนี่ไงพี่
ต้อง
เออ
ต้องเรียก เอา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 
I'm special!
เอาเอา
An enemy has been defeated.
เล่นเล่น เล่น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 
Double kill. An enemy has been defeated.
โอ้โห
สาม stack ก็เฟี้ยวได้นะครับ
โอ้โหจะจะ triple kill แล้วไงประเด็นอ่ะเออเออแทงป้อมไปเออ
Your team has destroyed a tower.
เออต้องเรียกพี่ไข่มาเล่นแล้วป่ะ
I gotta look good for each battle.
โอ้ยพี่ปิง อะไรวะน่ะสี่ร้อยหกสิบเบา
You're stuck to each other!
ๆสลับ
ไม้ไม้สลับเร็ว
You're stuck to each other!
กำลังไปช่วย นะ
An enemy has been defeated.
โหดจัดอาจจะเลทเลทหน่อย
ไอแรงก็ หมู่ชัวร์ต้องต้องได้รัด
You're gonna be my dinner!
โอ้โห
An ally has been defeated.
You're stuck to each other!
เออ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 
หล่อเท่หล่อเท่เอสคิวเด็ด
น้ำมันเหลือ น้ำมันเหลือต้องรัดช็อตละหน่อย
ครับดาว
You have defeated an enemy.
ที่ถ้าอยู่แต่มันฆ่าพี่
An enemy has been defeated.
พี่ขี่มาพี่พี่จริงเนาะ
Onslaught.
เอาซิปมาแล้วเล่นโยนอะ
Mina has killed everyone that messed with me!
ตัวอะไรอ่ะพี่ เอาอีกอะไรก่อน เอ้ย
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
เอ้ยกำลังไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ถึงแฮะ
ให้กลับบ้านไม่แหงบอก เราเนี่ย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 
Shut down.
จริง
I gotta look good for each battle.
Ultimate.
จริงเหลือนิดเดียวซิปแทงป้อมเลยป้อมกลางอ่ะ พี่พี่เข้าไปตีเลยเชื่อหนู
I'm special!
ป้าป้าป้า เรา สองคน
Didn't you get the memo?
Shut down. Your team has destroyed a tower.
สงสารอ่ะ ดาเมจก็ไม่มี
You have been defeated.
ตกเครื่อง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อยากตีดีโอ้
Double kill. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ยกำลังฟรีเลย
Way!
แม่
หยาบแล้วไงอ่ะหยาบแล้วไงอ่ะไม่ใช่ ไอ ดี อาร์ พี อ่ะเออ วาย
You're gonna be my dinner!
An enemy has been defeated.
เก่งเกิน
โอ้แตก
An ally has been defeated.
ซีป้า
Enemy double kill.
พี่พี่ต้องเล่น คอมโบกับนี่แหละกับอิมีดอ่ะ
You have defeated an enemy.
ไม่ไม่
เอ้ย โอ้โห
An ally has been defeated.
มาตอนที่มันเหลือแป๊บเดียวก็ เอาสะบัดตูดอ่ะปิ๊ดแล้วมันก็ตายอ่ะ
Gotcha!
โคตรเกรียน
Mina has killed everyone that messed with me!
จัดมาดิ
Your tower has been destroyed.
You're stuck to each other!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยนิ้วสั้น
เฮ้ยนี่นี่นี่มาเก็บข้าง
An enemy has
ล่าง
นี่
been
ดีกว่าเรามัน
เอลสูก่อนเอล
defeated.
ใส่มา
สูก่อนเอลสูก่อน
I gotta
เอลสู ก่อน
An ally has been defeated.
look good for each battle.
An enemy has been defeated.
Gotcha!
An enemy has been defeated. Aced. Your team has destroyed a tower.
I'm special! Didn't you get the memo?
Your team has destroyed a tower.
อย่างนี้ต้องในแรงแล้วแหละพี่เชื่อหนู
You're gonna be my
ซิปโคตรลัดเมดอะดูแอสซิสเมดดิพี่อย่างนี้ต้องเอาคอนเทนต์ใหม่แล้วแหละโอมกิ้งไปตายอะเออ
dinner! Mina has killed everyone that messed with me!
เออ
เอลสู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 มันดีเอ้ยโดนตายเลย
An ally has been defeated.
ช็อตโยนหนึ่ง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
I gotta look good for each battle.
Double kill.
แตกอ๋อไม่แตก
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ยิ่งโยนเลยอะ
ถอยกลับ กลับมาบอกแล้วว่าให้โอมไปให้มัน ฆ่าเราโอมง่ายกว่า
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
หนูยืนรอตีนให้ปะล่ะเดี๋ยวพี่เดินตามหนูได้คลิปชัวร์จริง
ไปกันสองคนอ่ะงั้นอ่ะไปเลย
ขอเอลสูก่อนได้ปะ
You're gonna be my dinner!
งั้นงั้นโอ้รอรอรอเลยอ่าเฉย
You're stuck to each other!
อยากดีจัง
ให้มันฆ่าได้เล่นสักตัวสิโซ่
กดกลับเลย
Mina has killed everyone that messed with me!
Ultimate. Double kill.
พี่เมย์กดดีกดดีเนี่ยเนี่ยตายเลย
An ally has been defeated.
ติ๊บ solo queue
Shut down. Double kill.
ส้มปากแซ่บตาย
An enemy has been defeated.
I'm
จ้า
special! Didn't you get the
มี แต่คน
An
มีคน
memo?
ally has been defeated.
อวดอีโมจิแล้วทิ้งฟอร์เรนอะ
ดูดิ
Aced.
สนุกกว่าเล่นไอ้
เออเล่นธรรมดาแม่งสนุก อะ
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
เล่นเกมต้องปากแซบโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวหาไอดีปากแซบมาก่อนได้ปะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เล่นเล่นเอาผิด
I gotta look good for each battle!
ไอ้ตัวจริงอะเอลซูอยู่ไหนอยู่ว่าข้างเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหแตก
เอาดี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 เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
Bloodbath.
Mina, help!
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไม้เต็มเลย
เอาไปดิ
Double kill.
อุ้ยมีคนตอกว่าวตอกว่าว
Enemy onslaught.
เล่นเปล่าโอไม่เอารับตาไปดิพิมพ์ก่อน
Get out of my way!
เฮ้ยพี่เยอะจัง
Kratos has fallen into the abyss.
ร้อง
Mina has killed everyone that messed with me!
ปากแซบไม่ไหวเลยพี่จิ๊บดีใจตายเลย
นี่แหละช็อตนี้แหละ
Shut down.
แบบนี้แหละ
Shut down.
เดี๋ยวหิมะ
You have defeated an enemy.
ไปก่อนไปก่อน
รีบดิโอ้โหคนเราอ่ะ
ไปก่อน ไปก่อน
You have been defeated.
ไปก่อน เราจะไม่ตายโง่ให้เอลสูเห็นนะทุกคน
ไม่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 
เดี๋ยวกับ หนึ่งมีคนดอกเบ้าหนึ่ง
An enemy has been defeated.
อ้าวเอลสูแตกนะ
พี่พี่พี่เร็ว
ส้ม พี่ไปดิส้ม
Pay attention to Slayer Lane.
โคตรเหี้ย
ขำเกิน
Ultimate.
Out of my way!
เอาหายเอ้า
An ally has been defeated.
แหมเดี๋ยวนี้คนเลือดน้อยนี่คือรีบกลับบ้านจ้ะ
Double kill.
มัน
Abyssal Dragon Creed defeated.
ก็เลยต้องรีบ
You're gonna be my
ต้องรีบกลับบ้านนะส้มอ่ะ
dinner!
พี่หาเอลสูดิหาเอลสูดิหาเอลสูดิเฮ้ยมันอยู่ตรงกลางพี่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  เป็นปรับ
Ultimate.
อันนี้แค่สามแตกนะเฮ้ยทำไมแรงจังวะ
Bloodbath. Double kill. Ace.
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
เอ้ยพี่อีกสองตัวครบโหล
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งดิ สิบ
I'm special!
เออร้องไก่
An enemy has been defeated.
You get the memo?
Double kill.
สูสีนะ
Ace.
สูสีพี่ห้าสองสองห้าพี่เมย์แคบแคบห้าสองสองห้า
Mina has killed
ที่ ปีก หัก อ่ะ
everyone that messed with me!
ห้า
That felt good!
ห้าสองสองห้าก่อนเหรอ
The great dragon has been summoned.
เอาเอลซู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 
You're stuck to each other!
An enemy has been defeated.
ทาง <laughs> ยิงผิดทาง พี่เอาเอาเนี่ยยืนโคตรห้าวเลยเนี่ย
You're gonna be my dinner!
ทำไมทำเสนอสลึมสลึม สูสีจะตาย ยืน
Onslaught.
Double kill.
ไปเลย
An ally has been defeated.
เอา
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
พี่อยากเอาเอาคลิปสูสีอ่ะ
Double kill.
เออพี่เอาคลิปนี้แหละแล้วพิมพ์ไปว่าสูสี
หรอ
สูสีสูสี
Down.
สูสี
Victory.
เป็นไปได้ว่ะสามสแต็ก